สวัสดีครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นที่ใกล้กับสะพานท่าเรือสะพานปากเมงนะครับกำลังพร้อมแล้วที่จะเดินทางในตอนเที่ยงและบ่ายวันนี้ คุณเมธาเติมน้ำมันเรือแล้วนะครับ วอร์มเครื่องเป็นเวลาเกือบ10 นาทีแล้ว ทุกอย่างพร้อมที่จะเดินทางณบัดนาว เริ่มออกเดินทางแล้วนะครับ เรากำลังจะแล่นไปลอดใต้สะพานปากเมงที่เห็นอยู่เบื้องหน้าไม่ไกลนี้นะครับ ข้างบนก็มีเมฆสีครึ้มคล้ำพอสมควร คิดว่าน่าจะไม่ตกครับ ก็ตอนนี้กำลังแล่นเข้าสู่ใต้สะพานปากเมงแล้วครับ ลอดใต้สะพานแล้วครับเป็นครั้งแรกอ้าวไม่ใช่ครั้งแรกสิอาจจะเป็นครั้งที่2ที่3ที่นั่งเรือแล่นลอดสะพานแห่งนี้แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ก็กำลังไปสู่ทะเลผืนกว้าง ตรงนี้น้ำกำลังขึ้นครับก็มีหาดทรายหลงเหลือให้เดินเล่นกันในยามเที่ยงวันเช่นนี้ กัปตันเมธาครับทำหน้าที่เป็นกัปตันวันนี้ ก็แล่นผ่าน ท่าเรือ พูดผิดอยู่เรื่อยเลยแล่นผ่านสะพาน ปากเมงมาแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะไปฝั่งเขาเมงฝั่งโน้นนะครับ ที่เห็นก็เป็นเขาเมงนะครับเป็นเขาเมงที่เรามองมาจากมุมมองของ ทะเลด้านนอกนี้ ตรงที่ ระหว่าง ภูเขาเล็กๆสองลูกนั่นก็มีฝนตกมาจากข้างบนนั่นนะครับ